ดึกสงัดตอนเรากำลังเดินกลับบ้านเปลี่ยวๆ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกระพือปีกดังมาจากข้างหลัง ไม่ใช่เสียงนก แต่มันใหญ่กว่านั้นมาก และมีเสียงคล้ายกระด้งเสียดสีกัน หัวใจเราเต้นรัว พอหันกลับไปก็เห็นเงาร่างคนมีปีกกำลังพุ่งตรงมา มันคือผีกระหัง ดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่เราพร้อมรอยยิ้มสยอง เราออกวิ่งสุดชีวิตแทบจะล้มไม่เป็นท่า เสียงกระหังยังตามมาติดๆ ลมหายใจรดต้นคอ หวุดหวิดจะถึงประตูบ้านแล้ว มันพุ่งเข้ามาคว้าแขน เราสะบัดหลุดอย่างแรง แล้วปิดประตูใส่หน้ามันทันที เสียงกระแทกดังสนั่น รอดมาได้หวุดหวิดจริงๆ เหตุการณ์คืนนั้นยังหลอนเราไม่ลืมเลือน ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง